เลขนี้ออกทุกปี เลขทะเบียนแห่เจ้าพ่อพระปรง 1 ปีมีแค่ 1 ครั้งงวด 2 พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็มีเลขเด็ดเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวด 2 พฤษภาคมมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ โดยล่าสุดนั้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งได้มีเทศกาลวันแห่เจ้าพ่อพระปรงในช่วงเทศกาลหลังสงกรานต์ประมาณวันที่ 19 เมษายนของทุกปี ซึ่งปรากฏว่าเลขทะเบียนรถที่แห่เจ้าพ่อพระปรงนั้น ชาวบ้านในพื้นที่ว่ากันว่าเลขดังกล่าวนั้นออกกันแทบทุกปี ซึ่งปีนี้นั้นขบวนแห่เป็นรถหมายเลขทะเบียน 5787 และ 9352 นะครับ และยังมีรถเครนคือรถทะเบียน 702719 และ 702718 นะครับ ซึ่งประวัติของเจ้าพ่อพระปรงนั้นมีดังนี้นะครับ เพื่อที่ผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่าเจ้าพ่อพระปรงนั้นเป็นใคร เป็นเจ้าพ่อที่อยู่คู่เมืองปราจีนมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งว่ากันว่าประเพณีแห่เจ้าพ่อพระปรงนั้นมีมากว่า 30 ปี โดยเจ้าพ่อพระปรงนั้นมีนามเดิมว่าหลวงเดชาสิรินะครับ อดีตเคยเป็นนายด่านรักษาการอยู่ชายแดนในเขตปราจีนบุรี ซึ่งเล่ากันว่าเจ้าพ่อพระปรงนั้นมีความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวมาก เป็นที่เคารพของบุคคลทั่วไปในพื้นที่ ซึ่งเริ่มแรกนั้น ชาวบ้านได้สร้างศาลเจ้าพ่อพระปรงเป็นศาลไม้เล็กๆนะครับ อยู่ที่หมู่ 8 บ้านหนองโดน อำเภอกบินบุรีครับ แล้วต่อมาจึงขยายใหญ่มาเรื่อยๆนะครับ และได้มีประเพณีแห่เจ้าพ่อพระปรงส่งน้ำเป็นทุกปีนะครับ อย่างไรก็ตาม ทีมงานนำเสนอเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ